สวัสดีค่ะเพื่อนชาวลัคนาราศีพฤษภคลิปนี้เป็นรักสามเศร้าของชาวพฤษภนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมจนถึง สามสิบ เมษายนเลย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ พลังงานในนี้จะเป็นของคนจำนวนมากมาผสมปนกันคือมากจริงๆ เพราะฉะนั้นบางอย่างอาจจะแค่ใกล้เคียงกับเราบางอย่างอาจจะตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับเราเลยก็ได้ ขอให้ฟังเพื่อความบันเทิงหรือฟังเพื่อเก็บเป็นแนวทางก็พอ เพื่อนๆไม่ต้องจริงจังหรือว่าซีเรียสจนเกินไปกับคำทำนายภาพรวมนะคะ ตราบใดที่เราไม่ได้ดูแบบส่วนตัว เลือกดูตามลัคนาก่อนเป็นหลักวันที่แบ่งแบบไทยเนาะ ใครไม่ทราบลัคนาดูตามราศีได้ พฤษภคือท่านที่เกิดระหว่าง สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน ถ้าใครจะดูตามราศีนะคะเรื่องราวเกิดสลับด้านกันได้นะ มาเริ่มที่ชาวพฤษภก่อนค่ะ ไพ่ของเพื่อนๆชาวพฤษภเนี่ย ใบแรกคือตัวตนของเราเลย มันเป็นไพ่สี่ดาบ เป็นอารมณ์ที่เพื่อนๆอยากจะอยู่นิ่งๆกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ปัญหาครอบครัว ปัญหาความรัก ปัญหาความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา มันเป็นช่วงภาวะที่มันเหนื่อยเหลือเกิน มันเหนื่อยมาก มันเหนื่อยแล้วมันท้อ แล้วมันรู้สึกว่าทำไมเราจะต้องมาเจอกับสภาพการแบบนี้ ทำไมเรื่องแบบนี้จะต้องเกิดขึ้นกับเรา แล้วมันแบกรับมานานแล้ว มันเผชิญหรือว่ามันต่อสู้กันมานานแล้วกับความสัมพันธ์นี้ สู้จนหมดแรงจะสู้ จนอยากจะอยู่เฉยๆ แทบจะไม่ได้อยากได้ยิน ไม่อยากรับรู้ ไม่อยากรับฟังปัญหาอะไรก็ตาม ต่อให้มีเพื่อนมากระซิบบอกเนี่ย เธอเธอฉันไปเจอแฟนเธออย่างนี้ เราก็แทบจะไม่อยากฟังเลย ประมาณว่าพอเถอะ ฉันไม่อยากฟังอีกแล้ว อยากจะพักผ่อน อยากจะให้สมองและให้หัวใจมันได้ได้พักผ่อนให้มันอยู่นิ่งๆ คือไม่ใช่ว่าเราตัดใจได้ ไม่ใช่ว่าเราแก้ปัญหาได้ด้วย ปัญหายังคงอยู่นะคะ แล้วความเจ็บปวดอะไรต่างๆ ก็ยังคงอยู่ เพียงแต่ว่าเราจะรู้สึกว่าหมดแรงจะสู้กับมันอะจนอยากจะอยู่นิ่งๆ จนอยากจะอยู่เฉยๆ บางท่านมีเกณฑ์ที่ขอขอหลบไปทำใจ บางคนที่เป็นครอบครัวหรือคุณอาจจะมีบุตรมีลูกอะไรแบบนี้นะ จะมีความรู้สึกว่าแม่ครับ แม่คะ ดูแลหลานหน่อยนะ อยากจะขอไปพักผ่อนเงียบๆสัก สองสาม วันคนเดียว อยากจะอยู่นิ่งๆคนเดียว คือบางทีเจอหน้าลูกแล้วก็ร้องไห้ประมาณนี้ในบางคนนะคะ คือหนูเหนื่อย ผมเหนื่อย ผมอยากจะอยู่เงียบๆตามลำพัง คืออยากจะให้สมองมันว่าง อยากจะอยากจะให้ตัวเองมีบรรยากาศที่ผ่อนคลายบ้าง เพราะว่ามันแบกรับอะไรเอาไว้เยอะแล้วประมาณนี้นะคะ หรือสภาพของความสัมพันธ์ของคุณกับคู่รักของคุณมันเป็นภาวะที่หยุดนิ่ง แล้วก็เฟดตัวห่างออกจากกันชั่วคราว ในช่วงปลายมีนาไปจนถึงเมษายนนี้ไม่รู้ว่ามันจะห่างกันด้วยเหตุอะไร คุณอาจจะมาเคลียร์กัน มาทำข้อตกลงกันว่าเราห่างกันสักพักไหม หรือคุณอาจจะตัดสินใจที่จะหลบหายหายหน้าไปจากเขาเลย ถ้าฉันหยุด ถ้าฉันนิ่ง ถ้าฉันหายไป ดูซิเธอจะทำยังไง เธอจะตามฉันบ้างหรือเปล่า เพราะฉันตามเธอไม่ไหวแล้ว ประมาณนี้ในบางท่าน หรือบางคู่ก็ไม่ได้ห่างกันไปไหนหรอก ก็ยังคงเจอกันทุกวัน แต่ว่าความสัมพันธ์ ที่เคยสนิทสนมเคยเอ่อพูดคุยเคยใกล้ชิดกันอ่ะมันรู้สึกห่างเหินเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างห่างเหินหรือนิ่งเฉยต่อกันเพิกเฉยต่อกันหันหลังให้กันหรือไม่ค่อยคุยกันประมาณนี้นะทีนี้ฝั่งของเขานะบางท่านอาจจะอยู่ต่างประเทศหรือเขาจะอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้หรืออยู่คนละจังหวัดนะคะแต่ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลกันก็ตาม สิ่งที่เขากระทำตอนนี้คือการนิ่งเฉย คือการที่อยู่ในมุมของเขาเองเหมือนกันเขาก็ปลีกตัวอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาเหมือนกันดูเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้พยายามที่จะเร่งรีบหรือว่ารีบร้อนในการที่จะแก้แก้ไขปัญหาหรือเขาไม่ได้มีความกระตือรือร้นที่จะเคลียร์ปัญหาให้มันจบสิ้น คือเขาปล่อยไปแบบนี้ก่อนปล่อยไปเรื่อยๆก่อนแล้วเขาก็อยู่ในมุมของเขาอยู่เงียบๆของเขาจนบางทีเราไม่รู้เลยว่าเขาจะเอายังไงกันแน่เขาจะเลิกกับเราหรือเขาจะคบกับเราต่อหรือเขาจะไปเลือกบุคคลที่สามหรือเขาจะเอายังไงเพราะเขาก็ดูแบบดูแบบเฉยๆดูแบบยังไม่ยังไม่ร้อนรนยังไม่ทุกข์ร้อนอะไร เขาทำตัวเหมือนกับว่ารอให้เราเป็นฝ่ายตัดสินใจรอรอให้พฤษภเป็นคนเลือกเองรอให้พฤษภเป็นคนส่งข่าวเองบอกเขาเองว่าพฤษภจะเอายังไงพฤษภจะต่อหรือจะเลิกหรือจะหยุดหรือจะแค่ห่างกันสักพักรอฟังพฤษภว่าพฤษภจะเอายังไงมากกว่าจริงๆแล้วราชาดาบจะเป็นราชาที่ถือดาบตั้งเอาไว้แบบนี้คือพร้อมที่จะฟาดฟันและใจร้อนอยากจะแก้ปัญหาให้ได้ดั่งใจแต่ว่าสำหรับนี้เนี่ยพระราชาคนนี้เขาวางดาบลงไปแล้วคือเหมือนกับว่าทุกอย่างมันสโลว์ดาวน์ลงไปมันไม่ได้อยู่ในภาวะที่มันจะต้องมารีบเร่งหรือว่าคะยั้นคะยอเอาคำตอบจากใครทั้งนั้นแต่เขาจะรอให้คนที่หนึ่งกับคนที่สองเนี่ย เคลียร์เองตัดสินเองแล้วก็มาบอกเขาเองว่าใครจะเอายังไง แล้วเขาค่อยจะตัดสินใจ คราวนี้มาดูพลังงานของบุคคลที่สามบุคคลที่สามบางเคสนะคะย้ำว่าบางเคสคนที่สามอาจจะมีทางเลือกมากกว่าหนึ่งหรือสองทางซะด้วยซ้ำอยู่ในความรู้สึกที่ค่อนข้างสับสนและวุ่นวายใจพอสมควรเขาเป็นไพ่ห้าไม้บางทีความรู้สึกของเขาก็ตีกันเองอยู่ข้างในใจของเขาอะเพราะความสัมพันธ์นี้เขายังมองว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่เขาน่าจะพอที่จะไขว่คว้าได้ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่มีอะไรที่สิ้นสุดลงทุกอย่างยังคงดำเนินต่อไปเหมือนที่เคยเป็นมาเขายังมีกำลังที่จะไปต่ออยู่โอเคนะประมาณนี้สำหรับบุคคลที่สามนะคะ ไพ่สิบถ้วยออกมาอีกแล้ว ราชินีพระจันทร์ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของรักซ้อนอ่ะคือ มันจะดำเนินต่อไปน่ะรู้สึกว่ารักสามเศร้าของชาวพฤษภช่วงเมษาน่าจะยังไม่มีการยุติหรือได้คำตอบอะไรที่เด็ดขาดหรือว่าชัดเจนเกิดขึ้นนอกจากแค่ชาวพฤษภที่จะปลีกตัวหรือว่าจะห่างกันสักพักหรือว่าจะหยุดการติดต่อหรืออาจจะมีการบล็อกกันช่องทางสื่อสารกันบ้างแค่นั้น นะคะแต่ถามว่าเลิกกันแบบเด็ดขาดต่างคนต่างไปอะไรแบบนี้เลยไหม มันไม่ถึงขนาดนั้นอย่างมากก็แค่เบรก เพราะว่าไพ่ สรุปสามใบเนี้ยมันเป็นไพ่ของรักซ้อนความสัมพันธ์ที่มันยังคง ยังคงดำเนินต่อไป ใจยังตัดไม่ขาดทำได้แค่เบรกความสัมพันธ์หรือทิ้งระยะห่างหรือไม่ก็ บล็อกช่องทางการติดต่อกันชั่วคราวแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นในเมื่อเรายังจบปัญหาหรือว่าเคลียร์ปัญหาไม่ได้สิ่งที่เราทำได้ก็คือเข้มแข็งอดทนให้ได้มากที่สุดแล้วก็รอเวลาไพ่แปดดาบเป็นไพ่ของการหยุดนิ่งเพื่อรอให้เวลามันหมุนผ่านไปแล้วเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย ต่อจากใบเนี้ยเหตุการณ์ต่อจากเนี้ยมันจะมีทางแก้มันจะมีบุคคลที่มาช่วยแก้เชือกและแก้ผ้าปิดตาให้กับเรา ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะเจอทางออกที่ชัดเจนขึ้น แต่ว่าช่วงเมษาอาจจะเป็นด้วยพลังงานของการเดินของดวงดาวหรือพลังงานส่วนตัวหรือแม้แต่บุญกรรมอะไรต่างๆของแต่ละท่านที่อาจจะยังไม่สามารถหลุดพ้นไปได้มันอาจจะมีช่วงที่มันหนักมันหน่วงมันเครียดแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นตลอดชีวิตของเรานะคะมีช่วงทุกข์มีช่วงสุขสลับปะปนกันไปเป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นั่นแหละเนาะคำทำนายใดไม่ถูกใจผู้อ่านต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะลาไปแล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ